สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาต่อทะเบียนรถยนต์นะครับ นี่ก็เข้ารถเข้าสู่ปีที่ 10 แล้วนะครับ แต่จะมาจอดต่อทะเบียนอะไรคู่มือ แล้วก็มีใบตรวจสภาพ พร้อมพรบนะครับ วันที่มาต่อทะเบียนนะครับ ต่อทะเบียนโดยไม่ที่ลงจากรถนะครับ หลายท่านคงจะทราบแล้วรถคันนี้ก็ ประมาณ 9 ปีกว่านะครับ แต่จะถ้าตรวจสภาพก็อยู่ที่ประมาณ 7 ปีนะครับ ตอนเราเริ่มตรวจสภาพ นะครับ รถ เกิน 7 ปีขึ้นไป ถึงจะได้ตรวจสภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน วันนี้ผมอยู่ที่ขนส่ง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เรากลับรถมา เพื่อจะมาต่อทะเบียนนะครับ จอบรรยากาศ เดี๋ยวนี้ต่อได้ทั่วประเทศนะครับ เอาละครับ เราเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ ต้องเลี้ยว2ครั้งนะครับ เมื่อกี้มาเจอ เคลียร์บัญชีพอดี ระหว่างช่วง บ่าย 2:30 ถึง 3 โมงเย็น ตรงนี้ปิดให้บริการนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะเคลียร์เงินนะครับ เมื่อกี้เราผ่านไปแล้วก็ตกใจบอกเจ้าหน้าที่บอกปิดแล้วค่ะ <laughs> เอ้ยเรามาทันเวลาอยู่นะครับ ก็ไปถามประชาสัมพันธ์ข้างบน ก็ได้รับคำตอบมาว่า เขาจะปิดในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมง ปิดบัญชีเพื่อจะเคลียร์เงินนะครับ ช่วงบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงนี้ก็พอดี เจ้าหน้าที่ก็ให้มาช่วงประมาณ 3 โมงนี้ก็รอกันอยู่นะครับ เดี๋ยว ตั้งเวลาไว้นี่ตอนนี้ก็ว่าเราจะต่อทะเบียนตรงนี้กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน feel ก็เหมือนขึ้นทางด่วนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับจ่ายค่าทางด่วน แต่อันนี้ก็จะคีย์เอกสารนิดนึง นี่ครับ รอบแรก เราเห็นป้ายแล้วครับ รอบแรก 8:30 ถึง 14.30 โอ้มันจะมีช่วงเวลานะครับ เวลามาต่อทะเบียนนะครับ ก็รอบแรกก็ 8:30 ถึง บ่าย 2:30 นะครับ รอบ 2 ก็บ่าย 3:15 ถึง 16.30 นะครับ ช่วงระยะห่างก็คือเขาจะได้เคลียร์เงินนะครับ
เนี่ยเขามีบอกอยู่7 ปีเกิน7 ปีตรวจสภาพ
ครับกรณีที่ 7 ปีขึ้นไปก็ตรวจสภาพรถยนต์นะครับ นี่คือ รายละเอียดในการต่อภาษีนะครับ แต่เอกสารเราต้องพร้อมนะครับ นี่เหมือนผมเตรียมมาแล้วครับ ตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วก็หางพรบแนบ เพื่อจะ ให้เจ้าหน้าที่คีย์ภาษีเป็นป้ายสี่เหลี่ยมออกมานะครับ ครับ ผมขอทำคลิปนิดนึงนะครับทำลง YouTube นะครับ
ได้
ขออนุญาตนะครับเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ได้
เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชม
ถ่ายรูปให้ก็ได้เมื่อวานเขาก็ลงเยอะ
อะไรนะฮะ
ถ่ายรูปลงแล้วติดต่อยังไงได้
โอ้ถ่ายได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
เจ้าหน้าที่บอกให้รีวิวได้เลยนะครับนี่ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับนี่
ไม่นานค่ะ
ครับผมแป๊บเดียวเองสะดวกสบาย
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ
ครับผมนี่เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะแป๊บเดียว
ฮะ ครับ
ขอแค่เอกสารครบ
ครับ7 ปีขึ้นไปได้ไหมครับตรวจสภาพ
7 ปีขึ้นไปปีที่8ตรวจค่ะ
อ๋อบรรทัดที่ 8นะที่เราจะมาต่อทะเบียนครับผม
เสร็จแล้วนะคะ
ครับผม800
เดี๋ยวหนูทอนกันนะ
ครับ นี่นะครับ เราได้เอกสารครบเรียบร้อยนะครับ บอกตรงว่าใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะครับมายืนตรงนี้ไม่
ไม่ถึง5 นาที
ถึง 5 นาทีจริงๆครับ
170นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เรียนเชิญใหม่นะคะ
ขอบคุณมากครับผม ครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อทะเบียนประจำปี 2564 ของ รถของผมนะครับ รถของผมหรือรถของเฟื่องวะ <laughs> โอเคนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวขอให้เอกสารเราพร้อมนี่ก็วันนี้ก็มาพามาต่อทะเบียนรถยนต์ด้วยกันนะครับให้เห็นเรื่องราวไปด้วยกันนะครับแล้วก็วิธีการนะครับหลายคนอาจจะทราบแล้วทุกคนที่มีลบแต่ว่าเราก็ รื้อฟื้นความทรงจำ <laughs> และเอาไว้ดูเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ดูรถวิ่งสักหน่อยนะ
เฟื่องฟ้าบอกให้ดูรถวิ่งซะหน่อย
<laughs> อากาศดี ดูดิท้องฟ้า